อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ขอ แบ่งปัน หัวข้อเรื่องว่า วิธีที่ใช้กับใครต่างหากนะครับ ก็มีแรงบันดาลใจมาจากการใช้ชีวิตเหมือนเดิมฮะว่าบางทีเนี่ยเราค้นพบว่าไอ้วิธีการที่เราใช้มาดั้งเดิมประจำเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกสถานการณ์ หรือมันอาจจะใช้ไม่ได้กับเวลาที่ผ่านไปนานๆนะฮะ อย่างโอเค ก็นึกขึ้นมาได้เลยก็คือเมื่อวานมีแฮชแท็กเกี่ยวกับธนาคารกรุงเทพ ผมก็ได้อ่านว่าเอ๊ะมันคือแฮชแท็กอะไรธนาคารกรุงเทพเพราะว่าธนาคารนี้เมื่อสมัยก่อนตอนทำธุรกิจใหม่ๆเลยเนี่ยก็เคยใช้เพราะว่าเป็นธนาคารที่อยู่ใกล้สำนักงานที่เราไปตั้งออฟฟิศเปิดนะครับ นี่ก็ร่วม20 กว่าปีมาแล้วนะฮะนั่นเป็นธนาคารแรกๆที่ใช้เกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็ใช้ส่วนตัวมาตลอดยาวนานเป็น10 ปีเหมือนกันเราก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นนะเขาทันสมัยมากแต่ไอ้แฮชแท็กเมื่อวานธนาคารกรุงเทพที่อ่านเนี่ยก็คือมันไม่ใช่อย่างนั้นมันมีแต่คำตำหนิติเตียนต่างๆนานาซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าไอ้คำตำหนิตอนนี้มันเป็นเรื่องของปัจจุบันเรื่องของเพิ่งเกิดมามันคงเป็นความผิดพลาดซึ่งก็เคยบอกไปแล้วว่ามันไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเวลาทำผิดแล้วเนี่ยอันแรกเลยยอมรับไหมนะฮะยอมรับอย่างจริงใจเลยไม่มีคำแก้ตัวก่อนและอันที่สองคือแก้ไข นะฮะก็คือและสุดท้ายก็คือขออภัยนะฮะแล้วก็จะพยายามไม่ทำสิ่งนั้นอีกก็แค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยแต่โอเคกลับมาตรงแฮชแท็กนั้นมันก็คือเยอะมากๆผมก็เลยให้ความคิดเห็นไปบ้างนะครับว่า ประมาณว่าการที่คนที่จะหรือองค์กรหรือคนอะไรที่อยู่มานานเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเขาจะสามารถทำอย่างนั้นได้ตลอดก็มันก็เลยทำให้มีคนรีทวิตหรือว่ามีคน พูดถึงกันพอสมควรเป็นพันเลยทีเดียวซึ่งก็นานๆทีจะแฮชแท็กแล้วมีคนมาให้ความสนใจซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจก็อย่างเรื่องวิธีการ กับ การใช้เนี่ยอย่างที่วันนี้เราเกริ่นขึ้นมาในเรื่องหัวข้อเนี่ยก็เกี่ยวข้องอย่างธนาคารกรุงเทพเขาเองเขาอาจจะใช้วิธีการนั้นมานานเชื่อได้ว่าเขาพยายามจะปรับปรุงแต่ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่อาจจะเป็นทีมงานบริหารหรือสถานการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เขาช้าเกินไปหรือมันทำให้เขา ตอบโจทย์กับลูกค้าเขาไม่ดีมันก็เลยเกิดทัวร์ลงเข้านะฮะคราวนี้กลับมาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแรงบันดาลใจอีกส่วนหนึ่งก็เป็นคนในครอบครัวหรืออะไรที่เรามีใช้วิธีการเวลาเรามาคุยกันว่าเราเจอปัญหานี้เราเจอทางแยกนี้เราควรจะคิดหรือใช้วิธีการยังไงบางทีมันมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะฮะคราวนี้ถ้าสมมติเรายอมรับในการตัดสินใจของคนอื่นบ้างแล้วก็เชื่อคนอื่นบ้างว่ามันไม่ได้คิด หมายถึงว่าคิดอาจจะคิดดีกว่าเราด้วยซ้ำหรือ คิดได้ในมุมมองที่แตกต่างจากประสบการณ์ของเราเองเราเปิดโอกาสให้เขาคิดเปิดโอกาสให้เขาทำบางทีเราอาจจะเห็นมุมมองใหม่ๆแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อไอ้วิธีการที่เราคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ผลเป็นวิธีการที่มันไม่ดีมันอาจจะไม่ดีกับเรามันอาจจะไม่ดีกับ ความรู้ของเราที่เรารู้มากับคนอื่นแต่มันอาจจะดีกับเฉพาะเจาะจงกับเขาอันนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะมาบอกว่าไอ้วิธีการเนี่ยต่างๆเนี่ยบางทีเราไปสรุปไม่ได้ว่าไอ้วิธีการไหนมันเป็นวิธีการที่ดีที่สุด สำหรับสถานการณ์ไหนหรือสำหรับใครนะฮะไอ้สิ่งที่ถูกต้องมันคือเป้าหมายว่าเราไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ เวลาอาจจะเป็นเครื่องกำหนดก็จริงเส้นทางอาจจะบอกของตำแหน่งของเวลาบอกการเสียเวลาบอกทิศทางหรือบอกอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วมันคือทุกคนก็อยากจะทำอะไรเพื่อเป้าหมายเดียวกันแต่วิธีการแตกต่างกันตามจริตตามความสะดวกใจตามแรงบันดาลใจหรือตามประสบการณ์ของตัวเองฉะนั้นมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกสิ่งที่ถูกต้องก็คือแค่เรามีเป้าหมายแล้วเราเดินเดินไปแล้วหาทางอาจจะไปเลียนแบบคนอื่นก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรอาจจะลองทุกวิธีทางหรือคิดค้นวิธีทางใหม่ของเราเองสรุปก็คือไอ้วิธีการ นะฮะมันไม่สำคัญเท่าความตั้งใจหรือการฟันฝ่าว่าจะไปให้ถึงให้ได้อันนี้มากกว่า แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จ คือผมก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรแต่ก็เหมือนกับว่ามาแชร์เพื่อกระตุ้นตัวเองเหมือนกันเมื่อเราเอาอินพุตอะไรเข้าไปมากๆอ่านหนังสือนู่นนี่นั่น how to ต่างๆแล้วเราพยายามจะเอามาทดลองใช้นะฮะต่างๆนานาเราก็เอามาแชร์กัน คิดเห็นแตกต่างยังไงก็บอกกันมาได้ครับก็สรุปเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกคนที่มองเป้าหมายเราจะวิธีอะไรก็ได้ครับไปอาจจะช้าจะเร็วมันไม่เกี่ยว ย้ำเสมอว่าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจมันก็คือ ไปได้ทั้งนั้นดีทั้งนั้นนะครับโอเคให้กำลังใจทุกคนครับ อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ขอ แบ่งปัน หัวข้อเรื่องว่า วิธี